รวมสุดยอดกระบะในงบ 300,000 บาทที่มีคุณสมบัติครบครัน สวัสดีค่ะ พบกับเมย์รถบ้านพลอยขวัญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เมย์มีรถกระบะในงบไม่เกิน 300,000 บาทมาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ ใครที่มองหารถกระบะไม่เกิน 300,000 บาท หรือมีงบจำกัดที่ไม่เกิน 300,000 บาทไม่พลาดที่จะชมคลิปนี้นะคะถัดมาคันนี้จะเป็นตัว Revo 2.4J Smart Cab ตัวนี้มี Carry Boy ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ปี 2015.16 ตัวนี้มีคู่มือกุญแจสำรองเจ้าของเดิมมีมาให้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท ผ่อน 5,000 สูงสุด 84 งวดค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะกำลังสูงสุด 150 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ 400 นิวตันเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ และที่สำคัญรองรับน้ำมันดีเซล B7 B10 B20 นะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าคนไหนที่มีงบดาวน์นะคะ ก็จะทำให้ยิ่งผ่อนถูกลงนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว D-Max 2.5 SLX ปี 2011 ราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ตัวนี้อุปกรณ์กุญแจสำรองมีมาให้จากเจ้าของเดิม ผ่อนอยู่ที่ 5,000 นะคะ ลูกค้า 72 งวดตลอดอายุสัญญา ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรดีเซลนะคะ แรงม้า 116 ที่ 3,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 208 ที่ 1,800 ถึง 2,200 รอบต่อนาทีค่ะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญคือเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เหมือนเดิมถ้าใครมีงบดาวน์ยิ่งผ่อนถูกลงไปอีกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้รองรับน้ำมันดีเซล B7 B10 B20 ค่ะ ถัดมาคันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max 2.5 S Cab 4 ปี 2012 ลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าแล้วที่สำคัญนะคะ รถคันนี้แต่งซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะ ได้ยินว่าของแต่งอ่ะเป็นแสนนะลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร common rail เทอร์โบให้กำลังแรงม้าที่ 116 นะคะ แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ รองรับน้ำมัน B7 B10 B20 ดีเซลธรรมดาเนาะตัวนี้โหดูล้อดิล้อแต่งมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาก็คือเนี่ยช่างยังแกะหน้าเอามารีวิวให้ก่อนเลย ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้นะ และที่สำคัญคือเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ลูกค้าราคา 279,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 72 งวดนะคะ ตลอดอายุสัญญาเนาะมาต่อกันที่ Mitsubishi Triton นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5 GLX Mega Cab ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 289,000 บาท ผ่อน 6,000 สูงสุด 84 งวดนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร แบบ 4 สูบ เรียงแถว 16 วาล์ว เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ แรงม้า 128 ที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิด 240 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 3,000 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมันดีเซล B7 B10 B20 นะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะลูกค้า และเหมือนเดิมถ้าใครมีงบดาวน์ยิ่งผ่อนถูกลงนะคะ ถัดมาคันนี้เอาใจสายบรรทุกกันหน่อยค่ะ ตัวนี้มีคอกติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นตัว Ford Ranger 2.2 XL Open Cab ปี 2017 น้องมาในราคา 299,000 บาท ตัวนี้กุญแจสำรองเจ้าของเดิมมีมาให้นะคะผ่อนอยู่ที่ 6,000 สูงสุด 84 งวดนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 4 สูบนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรนะคะ รองรับน้ำมันดีเซลธรรมดา B7 B10 นะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจน ตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ ลูกค้ากับตัว Ford Ranger เนาะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เหมือนเดิมถ้าใครมีงบดาวน์นะคะ ก็คือยิ่งจะผ่อนถูกลงไปอีกนะคะ ลูกค้า ต่อกันที่คันสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นตัวนิสสันนาวาร่า NP 300 2.5 E King Cab ปี 2019 นะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อน 6,000 สูงสุด 84 งวดเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร 4 สูบ แรงม้าสูงสุดที่ 163 แรงม้านะคะ ที่ประมาณ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าตกแต่งโครเมียมเด่นๆ ชัดๆถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เนาะตกแต่งด้วยขอบคิ้วโครเมียมตัวนี้นะคะ ลูกค้า และที่สำคัญคือใครที่มีงบดาวน์เหมือนเดิมค่ะ ก็จะทำให้ยิ่งผ่อนถูกมากขึ้นนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะกับกระบะในงบ 300,000 บาทนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังมองหาแล้วก็มีงบจำกัดเนาะราคาไม่เกิน 300,000 บาท ฝากไว้เป็นทางเลือกนะคะ ลูกค้า หากลูกค้ามีคำถามหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับรถกระบะไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ และอย่าลืมติดตามช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ ครั้งหน้าลูกค้าอยากให้เมย์มาทำคลิปรีวิวรวมกระบะแบบไหน หรือว่ายังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ